เหตุการณ์เขย่าวงการสงฆ์ไทยกรณีเรื่องฉาวของสีกากอล์ฟนารีผู้เป็นต้นเรื่องมหากาพย์ทั้งหมดกลายเป็นชนวนให้พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูปต้องทยอยลาสิกขาโดยเหตุการณ์เริ่มเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายน 2568 หลังจากการลาสิกขาแบบเงียบๆที่จังหวัดหนองคายของพระเทพวชิราปาโมกข์หรือเจ้าคุณอาจอดีตเจ้าอาวาสวัดตรีทศเทพวรวิหารโดยไม่ชี้แจงเหตุผลใดๆณเวลานั้นต่อมาก็มีข้อมูลหลุดออกมาว่าเจ้าคุณอาจตกเป็นเป้าการแบล็กเมลของสีกากอล์ฟหลังจากที่มีคลิปหลุดวิดีโอที่บ่งบอกถึงการมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเผยให้เห็นว่าเจ้าคุณอาจอยู่ในห้องพักโรงแรมแห่งหนึ่งสวมสบงท่อนล่างเปลือยท่อนบนพร้อมมีเสียงพูดของสีกากอล์ฟแทรกระหว่างคลิปชี้ชัดว่าทั้งคู่อยู่ในห้องพัก2 ต่อ 2 อีกทั้งยังมีการพูดเชิงคำสัญญาว่าจะมั่นหมายแสดงความรับผิดชอบต่อมาก็มีรายงานว่าสีกากอล์ฟก็ได้ใช้คลิปฉาวดังกล่าวกดดันให้เจ้าคุณอาจยอมจ่ายเงินตามข้อเรียกร้องถึง7ล้านบาทเพื่อแลกกับการไม่ยอมเปิดเผยอย่างไรก็ตามสีกากอล์ฟกลับไม่ได้เก็บเรื่องนี้เงียบไว้แต่กลับไปพูดกับพระอีกรูปหนึ่งจนเกิดการส่งต่อไปมาเป็นเรื่องอื้อฉาวก่อนที่จะมีหนึ่งในพระผู้ใหญ่นำเรื่องนี้ไปยื่นร้องต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ช่วยตรวจสอบเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมเชิญเจ้าคุณอาจมาให้ปากคำท่านกลับรีบชิงสิกขาและก็ข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้านทันทีต่อมาในวันที่ 30 มิถุนายน 2568 เจ้าหน้าที่กองบังคับการป้องกันและปราบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบเข้าตรวจค้นวัดตรีทศเทพวรวิหารเพื่อตรวจสอบบัญชีและทรัพย์สินต่างๆภายในวัดหลังจากเจ้าคุณอาจลาสิกขาโดยเน้นประเด็นเรื่องของการโอนเงินที่อาจเกี่ยวข้องกับสีกากอล์ฟโดยต่อมาในวันที่ 4 กรกฎาคม 2568 บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนำหมายค้นเข้าตรวจบ้านพักของสีกากอล์ฟพร้อมเชิญตัวสอบปากคำในฐานะพยานซึ่งสีกากอล์ฟก็ยอมรับว่าติดพนันออนไลน์และใช้เงินจากเจ้าคุณอาจไปเล่นพนันนอกจากนี้ตำรวจก็ยังได้ยึดโทรศัพท์มือถือของสีกากอล์ฟ 5 เครื่องเพื่อตรวจพยานหลักฐานทั้งหมดกระทั่งในวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามและกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้สรุปผลการตรวจสอบข้อมูลต่างๆภายในโทรศัพท์ของสีกากอล์ฟทั้ง 5 เครื่องพบหลักฐานสำคัญเช่นภาพเปลือยกายวิดีโอขณะร่วมเพศที่สีกากอล์ฟถ่ายเก็บไว้รวมแล้วกว่า 80,000 ไฟล์ซึ่งบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพระผู้ใหญ่จากวัดต่างๆหลายรูปและนักการเมืองท้องถิ่นหลายจังหวัดซึ่งเบื้องต้นทราบตัวบุคคลแล้ว 8 รายโดยเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดและมีอย่างน้อย 3 รูปที่ประพฤติผิดเข้าข่ายปาราชิกอย่างชัดเจนต่อมาในวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ทำเอาสะเทือนวงการสงฆ์อย่างมาก หลังจากพระชั้นผู้ใหญ่จากวัดต่างๆ พร้อมใจทยอยลาสิกขาโดยไม่ได้นัดหมาย นำโดยพระเทพวชิรธีรพร อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี ซึ่งปรากฏในคลิปวิดีโอร่วมหลับนอนกับสีกากอล์ฟซึ่งสามารถดักเชิญตัวได้ที่จังหวัดสมุทรปราการ ก่อนเจรจาให้ตัดสินใจลาสิกขา ณ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ตามด้วยพระเทพวชิรธีรคุณ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ซึ่งพบตัวที่วัดธาตุสุนันทา อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในตอนแรกการเจรจาให้ยอมลาสิกขาไม่ได้ผล ท่ามกลางความศรัทธาจากพระลูกวัดและแม่ชี ในที่สุดท่านก็ยอมลาสิกขาแล้ว ขณะที่พระราชรัตนสุธีเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลก และผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พระพุทธชินราช มีกระแสข่าวว่าได้ลาสิกขาไปแล้วที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งรายนี้มีการลือข้อมูลว่าเป็นพ่อของลูกคนที่3ของสีกากอล์ฟอีกด้วย พระครูสิริวิริยธดาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทราปรากฏในคลิปร่วมหลับนอนกับสีกากอล์ฟซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าตรวจค้นในกุฏิแต่กลับไม่พบตัว และพระเทพปวรเมธีอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดประยูรวงศาวาสวรวิหารได้ย่องลาสิกขาแบบเงียบๆแล้ว ส่วนพระชั้นผู้ใหญ่รูปอื่นๆที่เหลืออยู่ได้แก่พระครูปลัดสุรพล อิทธิเตโช พระเทพวรสิทธิเมธี และพระเทพพัชราภรณ์ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและรอการยืนยันเพิ่มเติม ล่าสุด ดร.ตฤณ โพธิ์รักษา นักอาชญาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากร อาจารย์ประจำคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ ม.มหิดล ได้โพสต์ข้อความวิเคราะห์พฤติกรรมสีกากอล์ฟถึงกรณีดังกล่าวว่า ที่เลือกเหยื่อแบบเฉพาะเจาะจง มีรูปแบบซ้ำๆเพื่อผลประโยชน์ เราจะเรียกพฤติกรรมนี้ว่า predatory behavior ซึ่งไม่ใช่แค่ผิดธรรมเนียม แต่คือการใช้ความสัมพันธ์เป็นเครื่องล่าเหยื่ออย่างมีระบบเจาะจง และเพื่อผลประโยชน์ของตนเองโดยไม่สนผลกระทบต่อผู้อื่น ลักษณะสำคัญของ predatory behavior มีแบบแผน ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรืออารมณ์ชั่ววูบ แต่เป็นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับเหยื่อหลายราย มีสูตรหรือกลยุทธ์ในการเข้าหาเหยื่อ เช่นใช้เสน่ห์ ความเห็นใจ สถานะทางสังคม หรือการบีบบังคับทางอารมณ์ 2. เลือกเหยื่ออย่างมีเป้าหมาย ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่เป็นคนที่เข้าถึงง่าย แต่มีสิ่งที่ต้องการ เช่น พระ คนมีชื่อเสียง นักธุรกิจ หรือเด็กผู้สูงอายุ เหยื่อมักจะอยู่ในฐานะที่เสี่ยงต่อการไม่เปิดเผย เช่น ผู้ที่กลัวความอับอาย ถูกประณามจากสังคม หรือไม่กล้าแจ้งความ 3. ใช้ความใกล้ชิดเป็นอาวุธ ผู้กระทำมักเข้าหาเหยื่อผ่านความสัมพันธ์ เช่น เป็นแฟน เป็นผู้ศรัทธา เป็นผู้ดูแล เป็นเพื่อน และใช้ช่องว่างตรงนั้นเพื่อบงการหรือบีบให้เหยื่อตกอยู่ในสภาวะไม่กล้าปฏิเสธ 4. จุดประสงค์เพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ไม่ว่าจะเพื่อเงิน ความสัมพันธ์ อำนาจ ความสะใจ จุดร่วมพฤติกรรมนี้ คือการใช้เหยื่อเป็นเครื่องมือ สรุปแล้วผิดทั้งคู่ ประพฤติผิดในกามทั้งสองฝ่าย พระก็คือมนุษย์คนหนึ่ง หากเมื่อใดควบคุมตนเองให้อยู่ในวินัยไม่ได้ ก็ควรออกมาใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป อย่าใช้ผ้าเหลืองเป็นเกราะกำบังหาผลประโยชน์ หาความสบาย ให้คนกราบไหว้ทั้งๆที่ตนเองก็หยาบเลย ภายหลังจากที่ดร.ตฤณได้เผยแพร่ข้อความก็ทำให้บรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ชัดเจนมากๆค่ะอาจารย์ สมควรมีบทลงโทษ เรียกว่านารีพิฆาตโดยกมลสันดานค่ะ ควรมีกฎหมายเอาผิดคนพวกนี้ด้วย เพื่อป้องกันคนลอกเลียนแบบต่อไปในอนาคต บาปหนา สงสารลูกพี่ที่มีแม่แบบนี้ แล้วเขาจะใช้ชีวิตยังไง แล้วเลือกเหยื่อง่าย เหมือนแบบแผนเดียวกันว่าพระระดับนั้นต้องรวย บวชเพื่อหลุดพ้น พ้นแบบใด สีกาเจ้าเล่ห์กับพระใจบาง มีทุกจอค่ะ แต่ก็จะเป็นข่าวหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงค่ะ ชอบอ่านการวิเคราะห์และการให้ความรู้เชิงจิตวิทยาของอาจารย์นะคะ ควรมีกฎหมายเอาผิดผู้ล่าเหยื่อด้วย จัดแต่ตัวท็อปท็อปทั้งนั้นเลยค่ะอาจารย์ติน เคยเจอคนลักษณะแบบนี้มีวิธีจัดการไหมคะ เพราะไม่คิดว่าสิ่งที่เขาทำผิดเลย หดหู่และรู้สึกเศร้ากับข่าวมากค่ะ ไม่ผิดหวังที่ติดตามครับอาจารย์ เธอเก่งมาก นางขายบริการไหมคะ ขายเฉพาะกลุ่มชายเดรสส้ม มีแต่สูงวัย สึกออกมาแล้วใครจะถวายปัจจัยฮึ เคยเจอคนจำพวกนี้มาแล้วค่ะ น่ากลัวมากๆ จริงค่ะ ชั่วทั้งคู่ต้องลงโทษให้หนัก ใช้ความมีกิเลสเป็นเครื่องมือ ขออนุญาตแชร์ไว้อ่านเป็นความรู้นะคะอาจารย์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ